สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่า มื้อนี้นะครับ กสิพาเขามาเบิงนะครับ อ่า แล้วก็มาแนะนำวิธีการปลูกนะครับปลูกจังใดนะครับปลูกแบบใดใส่ปุ๋ยแบบใด นะครับให้ได้ อย่างน้อย ไร่ละห้าตันนะครับผมอย่างน้อยไร่ละห้าตัน อ่าพี่น้อง นะครับ อ่าฟังให้จบคลิป นะครับ อ่า อย่าลี่ขามไปขามมานะครับ อ่าอย่ากดขามไปขามมาให้พี่น้องฟังให้จบเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับใส่เวลาบ่โดนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่า อ่าผู้ที่เคยเฮ็ดมาแล้วนะครับอาจารย์บางท่านที่เพิ่นเคยเฮ็ดมาแล้วนะครับ อ่าผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้วอย่ามองข้าม นะครับผม อ่า วิธีการนะครับที่เคยเฮ็ดเคยเห็นมาบ่ว่าจะเป็นดินอิหยังกระสร้างนะครับเป็นดินเหนียวดินทรายนะครับดินร่วนนะครับอ่าการปลูกมันเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆนะครับพี่น้องเนี่ย ต้องให้ได้ผลผลิตอย่างน้อยห้าตันขึ้นไป นะครับผมเพราะว่าซุมื้อนี้นะครับมีปุ๋ยหลายแบบหลายอย่างให้เราเลือกใส่ แล้วก็เฮ็ดให้ง่ายกว่า อ่าตั้งแต่ ปู่ย่าตายายที่เฮาเฮ็ดมานะครับแล้วก็ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เฮาหลายแนวหลายอย่าง นะครับก็เลยเฮ็ดให้การปลูกมันนะครับเป็นเรื่องที่บ่ยากนะครับแต่ว่าเลือกใส่ผลิตภัณฑ์เลือกใส่ปุ๋ยให้ถูกดิน นะครับเลือกปลูกมันให้ถูกดิน นะครับ ผลผลิตของเฮาอย่างน้อยได้ไร่ละห้าตันขึ้นไปแน่นอนนะครับผม การปลูกมันให้มีประสิทธิภาพนะครับการปลูกมันให้มันใหญ่ให้ดก ให้ผลผลิตสูงนะครับบ่ยากเลยนะครับแต่ทำความเข้าใจนะครับ ครับผมอันดับแรกนะครับพี่น้องไถพรวนเลยนะครับเขาเรื่องไปเลยนะครับบ่ต้องอ่าสิบ่เว้ายืดเยื้อนะครับ อ่า ไถพรวนไว้นะครับหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเก็บหัวมันออกแล้วนี่นะครับพี่น้องให้พี่น้องนะครับ อ่า เมียนออกนะครับแล้วก็ไถนะครับไถพรวนไว้เลย นะครับหลังจากไถพรวนตากดินไว้แน่นะครับ จากหนึ่งถึงสองสัปดาห์ ให้พี่น้องนะครับ คิดหาปุ๋ยมาใส่แต่ว่าของผมนี่เอาง่ายเลยเอาเอาสูตรของผมไปเลยนะครับอ่ะเป็นปุ๋ยขี้ไก่รองพื้นนะครับ ขี้ไก่ผงขี้ไก่แกบรองพื้น เอามาหว่านก่อนนะครับ หลังจากเขาไถตากดินไปแล้ว นะครับเอามาหว่าน เป็นขี้ไก่ผง อัตราการหว่านนะครับผมจะแนะนำให้พี่น้องนะครับหนึ่งร้อยกระสอบนะครับกระสอบละสามสิบบาทหนึ่งร้อยกระสอบต่อสี่ไร่นะครับผม ใส่หลายเกินไปก็บ่ดี ใส่บ่ถึงก็บ่ได้นะครับอย่างน้อยๆนะครับที่พี่น้องเอามานี่สี่ไร่นี่อย่างน้อยๆใส่ใส่ไปโลดนะครับอ่า อ่าอย่างน้อยๆนี่หนึ่งร้อยกระสอบนะครับถ้าสมมุติว่าผู้ใดมีทุนหลายนะครับก็สามารถใส่เกินนี้ได้นะครับอ่านิดน้อยนะครับอ่า สี่ไร่ต่อร้อยกระสอบนี่ นะครับหรือว่ามากกว่านั้นไม่เกินร้อยห้าสิบสอบนะครับบ่เกินร้อยห้าสิบสอบ ต่อสี่ไร่นะครับเฉลี่ยให้มันถึกนะครับ ขั้นตอนหนึ่งนะครับหลังจากหว่านไปแล้วนะ หลังจากหว่านไปแล้ว ให้พี่น้องนะครับ โดโลไมต์นะครับเอาโดโลไมต์มานำแบบเม็ดหรือว่าแบบผงก็ได้นะครับ แบบเม็ดหรือแบบผงก็ได้เอามาหว่านไร่ละหนึ่งกระสอบปรับสภาพดินไปด้วยนะครับปรับสภาพดินให้ บอกง่ายๆว่า ระเบิดนาดิน จูนนะครับจูน ให้พืชเฮาเนี่ยนะครับสามารถนะครับดึงธาตุอาหารในดินเฮาไปกินได้ ง่ายและก็สมบูรณ์แบบ นะครับโดโลไมต์เด้อครับโดโลไมต์ เมื่อวานปรับสภาพดินฆ่าเชื้อราได้พร้อม นะครับเชื้อรานะครับ ที่ก่อให้เกิดโรคระบาดตามมานะครับผู้ที่บ่กล้าใส่จักเทียนะครับบ่กล้าใส่โดโลไมต์เออบ่กล้าใส่อ่าปุ๋ยขี้ไก่เพิ่นว่ามันเป็นโรค บางคนบ่เคยใส่แต่ว่าได้ยินเขาเจ้าว่านะครับผม ต้องลองนะครับสูตรนี้อย่างน้อยๆหาตันขึ้นนะครับ อยากให้พี่น้องได้ผลผลิตสูงๆ พี่น้องที่เขามาฟังก็อยากให้ได้ ประโยชน์ได้ความรู้จากการเฮ็ดประสบการณ์ที่ได้รับมานะครับหลังจากหว่านขี้ไก่แล้วหว่านโดโลไมต์ไร่ละหนึ่งกระสอบปรับสภาพดินไปพร้อมนะครับถ้าผู้ใดบ่เคยหว่านเอามาหว่านนะครับผู้ใดบ่เคยหว่านเอามาหว่านผลผลิตเขาจะได้สูงขึ้น นะครับ โดโลไมต์มีประโยชน์ มีธาตุอาหารหลายตัวนะครับ ที่สำคัญต่อพืชแล้วก็แล้วก็ซอยให้นะครับพืชนะครับสามารถดึงธาตุอาหารอยู่ในดิน นะครับ มากินได้ นะครับปลดปล่อยธาตุอาหารเขาเอิ่นบอกตามหลักวิชาการคือปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับให้พืชเขาสามารถนำมากินได้ นะครับ บัดที่นี่หลังจากนี้แล้วนะครับเอามาหว่านแล้วนะครับ สียกล่อง สียกล่องปลูกเตรียมสายพันธุ์ดีๆเบิ่งว่าสายพันธุ์ของเฮาเนี่ยครับพี่น้องสายพันธุ์เฮาเนี่ย ดินเฮามันถือกันกับสายพันธุ์ใด อย่ามองข้ามเด้พี่น้องบางคนไปเอาสายพันธุ์อื่นมาเนี่ยหัวนี่ บ่มี นะครับ บางคนปลูกสายพันธุ์นี้นะครับ ผลผลิตขนาดใส่ปุ๋ยแค่ บกี่เทียก็ได้แล้วไร่ละห้าหกตัน นี่คือสำคัญนะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดเป็นปีแรกให้ถามตายายเบิ่งว่าไฮ่เนี่ยแปลงเนี่ยที่เคยเอามาเนี่ยเคยมาปลูกเนี่ยเป็นสายพันธุ์ใดที่ปลูกได้งามที่สุด ให้ถามตากับยายเบิ่งก่อนนะครับถ้าถามเพิ่นแล้วปุ๊บเพิ่นว่าสายพันธุ์นี้แหละถือ ปลูกยามใดนี่บ่มีผิดหวังเพิ่นว่าให้เอาสายพันธุ์ที่เพิ่นบอกมาปลูกลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง อ่าบ่ว่าจะเป็นดินทรายดินเหนียวนะครับหรือว่าอ่าดินอ่าล้วนปนทรายอ่าดินต่างๆนานานะครับ นำมาปลูกแล้วนะครับคัดสายพันธุ์มาได้แล้ว ก่อนจะปลูกนะครับตัดลำอ่าตัดท่อนมันแล้วนะครับอย่าลืมแซ่ลำมันนะครับอย่าลืมแซ่ลำมันสูตรนี้ผมก็เคยบอกลงไปในคลิปแล้วว่า แซ่ลำมันน้ำยาเร่งรากผสมกับปุ๋ย เกตยี่สิบห้า ห้า ห้าให้ผสมลงไป ก่อนจะแซ่นะครับให้ผสมกันนะครับน้ำยาเร่งรากกับ อ่า ปุ๋ยยี่สิบห้า ห้า ห้านะครับปุ๋ยเขียว ให้น้ำมาละลายน้ำแล้วก็เอาท่อนมันเนี่ยเฮาลงไปแซ่นะครับ แล้วก็ อย่างน้อยสามสิบนาทีให้พี่น้องเก็บใส่กระสอบ มักไว้จักคืนหนึ่งถึงสองคืนนะครับหนึ่งถึงสองวันนะครับสองคืนนะครับเพราะว่าจะเฮ็ดให้ตามันแตก เพิ่มความมั่นใจเฮาว่าเอามันมาปลูกแล้วนี่ เกิดแน่นอนครับพี่น้องเพราะว่าเฮาแช่น้ำยาเลี้ยงรากมักไว้อบไว้ฮู้แล้วว่าท่อนใดจะเกิดมันสิแตกตาตุปุติปินะครับผมสิแตกตาขึ้นมาเฮาสิเห็นแล้วนะครับหลังจากยกล่องนะครับแล้วก็นำไปเสียบได้เลยนะครับระยะห่างขึ้นอยู่กับพี่น้องครับบางคนเนี่ยมักหกสิบ บางคนมักเจ็ดสิบแปดสิบถึงเมตรหนึ่งแล้วแต่พี่น้อง ถ้าเสียบห่างปุ๋ยพี่น้องต้องถึง นะครับ เสียบที่เกินไปกับบอดีเบิงสายพันธุ์เฮานำนะครับ เว้าอิงความจริง ว่าการปลูกพ่อแม่พี่อ่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮานี่ปลูก อยู่ห่างอยู่ประมาณห้าสิบหกสิบ แล้วแต่แล้วแต่อ่าผู้เพิ่นสิปลูกนะครับแล้วแต่เฮาสิปลูก ว่าเฮาจะปลูกลักษณะแบบใดนะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยนะครับระยะการห่าง อย่าให้ทีละเกินไปหลายนะครับอย่างน้อยๆก็ให้จักประมาณจักหกสิบนะครับประมาณจักหกสิบ ให้มีแล้วระยะห่าง ให้หัวมันเฮาได้ออกมานะครับอย่าให้มันส้นกันหลายนะครับบางคนที่นะครับสามสิบก็มีครับพี่น้อง เครื่องศอกนี่นะครับสองคืบนะครับเอามาจุใส่กัน เพิ่นอยากได้หัวหลายๆนะครับหัวดกก็จริงแต่บ่ใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อหัวมันดกแต่บ่ใหญ่นะครับถ้าเสียบที่เกินไป เสียบห่างเกินไปกับบ่ดีพยายามเพิ่นตาย เวลาสามเวลาซ่อมมันใหญ่บ่ทอกัน นะครับเอาให้พอดีพอดีนะครับหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบอยู่ในระยะนี้แหละให้พี่น้องเรียกเอานะครับก็บ่จำเป็นต้องเอาตลับเมตรมาวัดนะครับกะโดยสายตาของเฮานี่แหละครับพี่น้อง ระยะห่างซ้ำนี่ซ้ำนี่นะครับผม หลักกะเวลาเสียบนะครับผู้ใดเสียบบ่เป็นบ่แม่นว่าสิมาเสียบเลยนะครับให้ อ่า เงยตามันขึ้นนะครับบ่มันงุ้มตามันลงนะครับ ถ้าเฮาเสียบพลาดก็คือตายนะครับ เสียบมันเนี่ยถ้าเสียบงุ้มตาลงก็คือตายนะครับต้นบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้องตายเลยนะครับ อ่า เสียเวลาเฮาต้องศึกษาดีๆนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วนะครับ นำยาคุ้มหญ้ามาสีดคุ้มไว้ให้มันได้จักเดือนสองเดือนนะครับอย่างน้อยหญ้าที่บ่เกิดเดือนสองเดือน มันจะเฮ็ดให้มันเฮามีการเจริญเติบโตดีหลังจากเสียบไปแล้วหนึ่งเดือน บางคนก็ใส่ปุ๋ย อ่าตัวนี้นี่ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์หยอดตามโคนต้นเร่งการเจริญเติบโต และนะครับหลังจากหยอดไปแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นสิเบิดฤทธิ์เร็ว นะครับเบิดฤทธิ์เร็ว ใส่ปุ๋ยเขียวยี่ห้าห้าห้าผสมน้ำยาเร่งราก นะครับหลังจากเฮาใส่ไปแล้วนะครับ ฉีด ทุกเจ็ดวันหรือทุกสิบวันนะครับฉีดเร่งการเจริญเติบโตนะครับ เพิ่นสิใหญ่ไวเร่งการเจริญเติบโตดีเพิ่นได้รับปุ๋ยอยู่ตลอดนะครับ ได้กินปุ๋ยอยู่ตลอดเพิ่นก็ใหญ่ไวครับพี่น้อง ยี่สิบห้าห้าห้านะครับปุ๋ยหรือว่าปุ๋ยเขียวนี่แหละนะครับผสมน้ำยาเร่งราก นะครับ ผสมเข้าไปยางฉีดเลยนะครับ ฉีดใส่ใบเลยนะครับเพราะว่ามันก็ขึ้นมามันสิถือทั้งโคนต้นทั้งใบนั่นแหละบางคนว่าฉีดใส่ใบหรือฉีดใส่โคน ฉีดใส่น้ำกันไปโลดนะครับพี่น้อง เหรียญหนึ่งมันก็บ่ทันได้ยาวปานใดนะครับฉีดเพราะว่าเฮาต้องฉีดสลับซ้ายขวาซ้ายขวาหรือว่าเฮาฉีดเทื่อละสามร่องก็ได้นะครับผู้ที่เคยฉีดนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ฉีดไปจนครบสามเดือนกว่าๆแล้วนะครับ สามเดือนครึ่งนะครับสามเดือนครึ่งขึ้นไปใส่ ปุ๋ยยูเรียผสมกับ ปุ๋ยยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ผสมกับโพแทสเซียม ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับหรือว่าสารระเบิดหัวมันนี่นะปุ๋ยระเบิดหัวมันนี่นะหยอดตามโคนเงาไปเลยนะครับหยอดตามโคนเงาไปเลย นะครับ เพราะว่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่นะครับละลายยาก แต่ว่าเฮาก็ใส่ปุ๋ย ยูเรียผสมเข้าไปนะครับเพิ่นสิเฮ็ดให้ละลายง่ายนะครับพืชเอาไปกินได้ง่ายขึ้นนะครับ นั่นแหละครับ ใส่สูตรนี้ หลังจากสามเดือนเครื่องไปแล้วแต่ผู้ใดใส่ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ถิ่มไปสักระยะหนึ่ง จักเดือนเคืองให้นำมาใส่อีกนะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับสี่หกศูนย์ผสมกับศูนย์ศูนย์หกศูนย์หยอดตามโคนต้นไป แล้วก็ให้ ปุ๋ยทั้งใบ ไปเรื่อยๆนะครับปุ๋ยเขียวยี่ห้าห้าห้าฉีดไป การฉีดปุ๋ยยี่ห้าห้าห้านี่นะครับ ดีนะครับ พืชใหญ่ไวนะครับ พืชใหญ่ไวพืชได้กิน อ่าปุ๋ยทั้งใบ นะครับเฮ็ดให้พืชใหญ่ไวหัวดกหัวใหญ่นะครับผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไป หัวดกหัวใหญ่หัวยาวนะครับ บางคน บ่เคยเฮ็ดจักเทียนะครับ บางคนบ่เคยได้เอาสูตรนี้ไปใส่จักเทียนะครับถ้าอยากหัวยาวนะครับให้ผสมน้ำยาเร่งราก เทคนิค ผสมน้ำยาเร่งรากใส่กับปุ๋ยน้ำแล้วก็ฉีด เพิ่นสิแตกรากแตก ออกหากินได้ไกลขึ้นหัวมันสิยาวสิใหญ่ หลังจากสามเดือนไปแล้วเพิ่นสิสร้างแป้งสร้างหัวนี่แหละเปลี่ยนจากรากเป็นหัวนะครับเปลี่ยนจากรากให้เป็นหัว นะ ตัวใดที่สิเปลี่ยนจากรากให้เป็นหัวนี่ ประมาณเดือนอ่าเกือบสองเดือนเพิ่นสิเริ่มแล้วครับเริ่มเปลี่ยนสภาพจากรากที่เป็นหัวแล้วนะครับสิเหลียวเห็นเป็นหัวเลยนะครับสิเหลียวเห็นเป็นหัวมันแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ นี่แหละ กลไกของ มันสำปะหลังแต่เราทำความเข้าใจกับเพิ่นก็สิรู้จักว่าการปลูก ปลูกแบบใดสิได้ผลผลิตสูงๆนะครับผมปลูกแบบใดจะสิได้ผลผลิตสูงๆนี่แหละครับให้พี่น้องนำมาใส่นะครับปรับใส่ นะครับ หรือว่าผู้ใดมีปุ๋ย ระเบิดหัวมันนะครับก็สามารถฉีดได้ครับพี่น้องหลังจากสามเดือนครึ่งไปแล้วนำมาฉีดได้เลยนะครับบ่ว่าฉีดยี่ห้อใดก็ได้นะครับแต่เฮ็ดแบบนี้นะครับ รับประกันเลย นะครับ อย่างน้อยห้าตันขึ้นนะครับ แต่คนเฮ็ดสม่ำเสมอให้ปุ๋ยสม่ำเสมอนะครับ ไร่หนึ่งสิบกว่าตันก็มีครับพี่น้องไร่หนึ่งสิบกว่าตันก็มีซุมือนี่ นะครับ ผมไปเบิ่งงานอยู่นะครับ ไร่ละสามสิบสองตัน ตำบลกุตตะเพชรนะครับอยู่แถวลพบุรีนะครับ ผมจำชื่อบ้านบ่ได้นะครับน่าจะเป็นบ้านกุตตะเพชรหรือ อ่า อันนี้แหละนะครับประมาณนี้นะครับอยู่ลพบุรีนะครับเพิ่นเฮ็ดไร่ละสามสิบสองตันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายสิบอกให้ฟังนะครับเฮ็ดจังใดเพิ่นได้จริงๆครับเงาหนึ่งเป็นร้อยกิโลเลยนะครับ ยกขึ้นมานี่เป็นร้อยกว่ากิโล ไร่ละสามสิบสองตัน นะครับผมไปเบิ่งมาหลายปีแล้วแต่ผมบ่ทันได้เคยเฮ็ดให้เลยนะครับเดี๋ยวผมจิพอผมจดสูตรจดวิธีการเฮ็ดวิธีการที่เพิ่นบอกมา รายละเอียดที่เพิ่นเฮ็ดได้ ผมไปเบิ่งกับตามานะครับ ผมบ่เชื่อคือกันนั่นน่ะ ปลูกจังไดไรเดียวนึงสิได้สามสิบสองตันมันเฮ็ดมันเป็นไปได้อยู่บ่เป็นไปได้ครับ เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดดีดีเข้าไปที่แรกนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาลงนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ อาจังไดก็เดี๋ยวผมจะนำสูตรดีๆมาบอกนะครับคลิปนี้ก็ ขอโจยเพียงซ้ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ